สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป ล่าสุดนะครับที่ ถ่ายมาให้ดูเนาะอันนี้ก็เข้าสู่ระยะ ร้อยวันอ่ะ น่าจะ น่าจะร้อยวันแล้วนะครับน่าจะร้อยวันแล้ว อ่ะ นี่ให้ดูนะครับนี่ลาย นี่ส่วนนี้ของลุงเนาะผมทำเปอร์เซ็นต์นะครับก็ มาแวบดูเพราะว่า กังวลเนาะมันอยู่ไกลบ้านนะครับ นี่ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ลูกเนาะ ส่วนนี้ก็ ก็ขายไปแล้วนะครับ ประมาณ ขายไปหกแสนนะครับหกแสนเขาเหมาเนาะ มัดจำไปเรียบร้อยก็เลยมาเฝ้าดูนะครับ มีกระลงกระรอกด้วยช่วงนี้นี่นะครับก็ ไซส์ สองสามสี่ไม่ไม่โตเกินไปเนาะไม่โตเกินไปนี่ นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับกับปีแรกนี่ทุเรียนทุเรียน ออกปีแรกเนาะปีแรกอ่ะ บางต้นออกปีแรกแล้วก็ บางต้นก็ออกปีที่สองนะครับ นี่ก็อายุเจ็ดแปดปีแล้ว นี่ มีกระรอกเยอะนะครับ โหน้ำช้ำ ก็กังวลกระรอกอย่างเดียวนะครับ นี่ไซส์นี้นะครับบางต้นก็ป้อมๆกลมๆเนาะ โหอันนี้ก็น่าจะร่วงกระรอก นี่ ตกใส่ลูกข้างล่าง กังวลเนาะมันไม่ได้เฝ้าประจำนะครับเพราะว่า ผมอยู่อีกที่หนึ่ง นี่ ก็ประมาณ สิ้นเดือนเนาะ เออ ล่องเลยยี่สิบห้านะครับรุ่นนี้ เอามาเคาะอีกดูอีกทีหนึ่ง นี่แหละ เปอร์เซ็นต์ทุเรียนแก่นะครับที่เราตัดกัน ร้อยห้าวันร้อยเจ็ดวันร้อยสิบวันเนี่ย นะครับร้อยสิบวันนี้ก็ เคาะได้นี่ครับ แต่โดยรวมมันก็ไม่ถึงเนาะ เนื่องด้วยความร้อนชื้น ทำให้ทุเรียนสุกเร็ว แก่เร็วนะครับหรืออายุเขาได้ที่เร็วอ่ะเออ อันนี้ต้นนี้ก็ไม่ได้โยงเนาะกิ่งเล็กเยอะ นะครับปล่อยให้ไหล ตามกิ่งนะครับลูกนี่ นี่แหละนะครับลูกก็ สวยบ้างไม่สวยบ้างปะปนกันไป แต่ว่าไซส์ก็ประมาณนี้ สองครึ่งนะครับถึง นี่แหละถึงสี่เนาะ สี่ก็มีไม่เยอะนะครับแต่ก็มี ท่องเข้ามาดูนะครับอ่ากลัวโจรนะครับโจร นี่ใส่ นี่รุ่นหลังรุ่นหลังนะครับรุ่นหลังต้นนี้ ต้นนี้น่าจะติดสิงหาเนาะ อายุประมาณ น่าจะอยู่ประมาณ แปดสิบห้าวัน รุ่นนี้ อันนี้ถ่ายให้ดูเนาะของผมก็รอตัดวันที่ยี่สิบนะครับยี่สิบ เดี๋ยวค่อยเก็บภาพมาให้ดูนะครับ ต้นไหนที่เราแต่งลูกเร็วอ่ะลูกก็สวยนะครับนี่ เนี่ย อันนี้เหมาเนาะผมไม่ได้ขายช่างนะครับไม่ได้ขายช่าง เขาคำนวณ ตามความเหมาะสมพ่อค้าสู้ราคาแล้วก็ปล่อยนะครับ นี่ นี่นะครับ ไม่ได้โยงลูกเนาะผมโยงกิ่งนะครับโยงกิ่งไม่ได้โยงลูก นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ต้นไหนที่มีน้อยลูกก็เป็นโบเคยนะครับโบเค นี่ ขนาด ไม่ให้ปุ๋ยเนี่ย บรรยากาศจะมีมังคุดอยู่ข้างใน มันก็แบบทึบๆหน่อยนะครับ นี่ต้นสาวๆ เบ่งดีไหมอันนี้เดินสิบห้ายี่สิบนะ เดินปุ๋ยสิบห้ายี่สิบ สองรอบนะครับ นี่ ไซส์ประมาณนี้ นี่นะครับไซส์เขา นี่ ลูกตกไซส์ก็มีเนาะเออต้นที่มันแบบมันมีน้อยๆอ่ะผมไม่ไม่คัดไม่ได้แต่งนะครับ ก็เลยปล่อยอ่าลูกตกไซส์ก็เยอะนะครับต่ำกว่าหนึ่ง จุดห้าพวกเนี้ยก็มี ต้นไหนที่ไม่ค่อยออกเราก็ไม่ได้แต่งนี่ ต้นนี้เต็มพิกัดเลยน่าจะเจ็ดสิบ สองถึงสี่นะครับสองถึงสี่ต้นนี้ นี่นะครับ นี่ รุ่นนี้น่าจะยี่สิบยี่สิบเดี๋ยวน่าจะแบบเล็มออกได้บ้างนะครับหัวดอก เพราะว่าพ่อค้านัดวันที่ยี่สิบ อันนี้ไม่ต่ำกว่ายี่สิบกว่าลูกนะครับ ต้นก็ไม่ได้โตเท่าไหร่ แต่สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ยอมรับว่าต้นเขาสมบูรณ์ นี่ไซส์ตลาดไซส์ตลาดนะครับ นี่ เดี๋ยวพาเดินดูแถวอื่นๆบ้างนะครับ อ่ะนี่ก็ถังพ่นยา นี่แหละผมทิ้งไว้แบบนี้เลย การพ่นก็โดนขโมยไปเรียบร้อย นี่นะครับนี่ไซส์ประมาณนี้ รอตัดชุดนี้ก็แต่งกิ่งฟื้นต้นนะครับ ก็ คิดว่าลุงน่าจะให้ทำปีหน้าต่อเนาะเออ ปีหน้าต่อนี่ ภูเต็มๆนะครับต้นนี้ลูกสวย แต่งแต่งได้เยอะต้นนี้นะครับผมแต่งได้เยอะ นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็ สุดๆแล้วปีนี้นี่ครับ ส่วนนี้ถ้าไม่ร่วงเนาะ คิดว่าประมาณ สองพันสองร้อย ลูกน่าจะได้นะครับน่าจะได้อยู่ นี่ ประมาณนี้แหละ ลูกเบ่งกว่าสวนผมเยอะนะครับนี่ โอเค อันนี้ ต้นนี้เนี่ยครับเก็บยอดจัดการยอดไม่ทันเนาะ ตอนที่ที่ดอก หางเย้เนาะนี่ เหลืออยู่ประมาณสิบกว่าลูกนะครับ นี่แหละที่จัดการได้ เกือบจะไม่ทันนะครับ อ่ามี มีหักแล้วกิ่งหนึ่ง โอ้ไม่รู้จะอยู่ไหมนะครับนี่ น้ำเลี้ยงน่าจะได้อยู่ โอเค นี่นะครับประมาณนี้ โอเคนะครับก็ เดี๋ยวมีอะไรก็ คุยกันได้เนาะนี่ก็ช่วงที่เรารอตัดผลผลิตนะครับ ก็เอาปุ๋ยเอาอะไรมาเตรียมไว้ นี่ยอดเริ่มนะครับ แต่คิดว่าน่าจะ น่าจะยอดจะกลางไปก่อนนะครับเดี๋ยวเนื้อก็จะขาย เพราะว่าเหลืออีก โอ้เกือบเดือนนะครับเกือบเดือนนู่นแหละสิงหาเนาะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ